สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็มาพ้อช่วงค่ำๆนะคะในแววสิมาอัปเดตอาการทองเพิ่มให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นเป็นห่วง ให้ฮู้อาการเพิ่น น้าแววก็มาวงช่วงบ่าย นายโยไปเบิ่งว่าเพิ่นขี้ออกแล้วเด้อค่ะ ท้องเพิ่นก็บกลงแหน่แต่ว่า เพิ่นยังซึมๆอยู่ ก็มีอาการซึมอยู่บ่กินคือปกติ บ่กินคือเพิ่นเคยกินนะคะปกติเพิ่นสิเป็นคนกินเก่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบ่กินปานใด เพิ่นก็สิเหงาๆแหน่จักหน่อย เพิ่นเป็นดูอีหลีค่ะนะแววกับนายโยก็คิดว่า ดูแลให้ดีที่สุดแล้วค่ะ แต่เพิ่นก็ยังเป็นอยู่นะคะ มื้อเช้านายโยเพิ่นมาปิดไฟคอกแพะเพิ่นก็ว่า แพะท้องเพิ่มคือสีเหงาๆเพิ่นว่าคือสีท้องอืดนะคะ ปกติถ้าเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นก็สิกินของเพิ่นล่ะค่ะ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าสิเหงาๆแหน่ เดี๋ยวสิถ่ายเพิ่น ก็สิค่ำแล้วค่ะนี่ มืดแล้ว ใกล้สิค่ำแล้ว ทองเพิ่ม เป็นยังไงบ้างลูก เมื่อวานนี่ช่วงบ่ายๆยังกินดีอยู่เด้ค่ะ ปกติทุกอย่างกินบ่เซาจักเทื่อ แต่มื้อนี้รู้สึกว่า บ่กินเลยค่ะแต่ว่าเห็นขี้ขี้ออกหลายอยู่ค่ะ วงเว้นนี่ก็เริ่มขี้ออกแน่อยู่ ถ้าเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นก็สิกินดีค่ะท้องเพิ่มนี่เรื่องกินเรื่องใหญ่เลย แต่ก็เป็นดูเป็นดูคือกันนี่เป็นดูแห้ง น้าแววกับนายโยก็ดูแลดีที่สุดแล้วค่ะนี่ เป็นห่วงบ่ต่าง จากพี่น้องอยู่ทางบ้านล่ะค่ะห่วงเพิ่น ทองเพิ่ม เป็นไงบ้างลูก ส่วนทองอุไรนั่น ไม่เคยเป็นอะไรเลย แข็งแรงค่ะ กับผู้หนึ่งได้กินนมแม่กับผู้หนึ่งบ่ได้กินนมแม่เนาะค่ะ ก็สิแตกต่างกันแน่ แม่นว่าทองเพิ่ม หรือทองเพิ่มคิดฮอดแม่บ่มื้อนี้วันแม่ คิดฮอดแม่บ่ลูก หืม โยเพิ่นแฮงว่าโอ้ยดีดูแลดีปานใดก็ยังเป็นอยู่เนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็คิดนำเพิ่นก็จมนำอยู่เด้ค่ะ มื้อนี้งานเพิ่นหลายเพิ่นก็เข้าบ้านว่าหันเองเด้ค่ะนี่ คงเกือบบ่ายสามเนี่ยค่ะเข้าบ้าน เอฟ ซี ก็ถามเขามาว่าหลายคนเป็นห่วงเพิ่น นายโยมบ่ได้ฉีดยาหลายเด้อค่ะมื้อเช้านี้เพิ่นก็ฉีดยาแก้ท้องอืดให้เข็มเดียวเท่านั้น ปกติบ่ได้ฉีดยาเพิ่นหลายอยู่แล้วค่ะ ซึมเลยค่ะมื้อนี้ ซุมื้อนี้บ่เห็น อยู่แบบนี้ดอกค่ะ กิน คือจั่งเพิ่นลุกขึ้นมากิน หญ้าแหน่ค่ะจักหน่อย กินแน่แล้วค่ะ เริ่มกินแน่แล้วค่ะนี่ สิบ่กินคือเก่าปานใดแต่ก็สิกินแน่ค่ะ ขอเพิ่นเป็นบ่เป็นหยังก็พอนะค่ะ แต่เพิ่นเป็นดู๋เหลือนะแววกับนายโยก็ใจบ่ดีค่ะ ห่วงแต่เพิ่นนะคะเนาะ หนูจะไปไหนลูก หืม เดี๋ยวถ้าดึกๆนะแววก็สิให้นายโยมาส่องเบิ่งใหม่เด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่ มื้อแลงนี่คือสิได้มาส่องเบิ่งอยู่ดอกค่ะ เลี้ยงดีปานใดก็ยังเป็นอยู่เนาะลูกเนาะ ทองเพิ่ม สามมื้อดีสี่มื้อไข้ค่ะทองเพิ่ม ดีใจบ่ได้พอคราวก็มาเป็นอีกคือเก่า เป็นไรลูก เอฟ ซี เขาเป็นห่วงหูบอลูก อย่าเป็นดูหลาย เหมือนฟังคนหูเหลืองเนาะยืนฟังอยู่ รู้ไหมลูก หนูอย่าเป็นบ่อยนะ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงหนูนะ เข้าใจไหม นายโยนอนบ่หลับแท้ค่ะมื้อแลงนี่ สิได้มาจอบลูกชาย วันนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดงานก็ยังเป็นห่วง จมว่าเป็นจั่งใดน้อเป็นจั่งใดน้อให้น้าแววโทรมาถามยายอยู่ ให้น้าแววว่าเพิ่นบอกน้าแววว่าโทรไปถามยายกับตาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันกินหญ้าบ่ ยายก็ว่าลุกเล็มหญ้าคราวหนึ่งก็นอนลงว่าซั้น รีบกินนะลูกนะ รีบหาย โหบอ มีแต่คนฮักคนแพงได้ลูก ฟ้าวหายเด้อ บักหลาอย่าเป็นหยังดูหลาย โหบอ สำหรับคลิปนี้นะแววกะฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายโย ชาแนล นำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้นายโยกับนาแววแน่ เดี๋ยวจังใดมื้ออื่นก็สิอัปเดตอาการให้เบิ่งใหม่ เด็กๆนะแววก็สิให้นายโยมาซ่อมเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะแววก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ